ท่านประธานหลังครับ
ครับครับ
ไอติมเย็นๆมีทุกวันศุกร์สนามพระแห่งนี้ครับ โต๊ะฟรีครับ
ครับโต๊ะฟรีครับ
ครับ
ครับผม
ครับ เป็นไงบ้างครับ
ทุกคืนเลยนะได้เสียกันหลายโต๊ะแล้ว
ครับ ครับ
น่าจะประมาณแสนกว่าบาทโต๊ะละหมื่นกว่าห้าพันสี่พันสามพัน
ครับ โอ้โหเยอะมากครับ
ครับสองสามหมื่นครับครับผม
ครับ
ครับ
เยอะมากเลยครับเซียนยุ้ยเป็นไงบ้างฮะของเซียนยุ้ย
ก็ดีครับผมมาปุ๊บนี้ตั้งโต๊ะไม่ทันเลยครับผม
ไม่ทันเลยครับคนมาลุมคนลุม
เงินเข้าก่อนเลยครับผม
ยุ้ยคนลุมครับไม่เคยผิดพลาด
รัว
ใช่
ของเซียนเป็นไงบ้างครับวันนี้
ได้ปิดตาเขาอ้อไป
ก็ได้ครับเยี่ยมเลย
ครับ
นะครับวันนี้ของหลากหลายทีเดียวครับ
ครับอะไรกี้อะไรฮะ ปิดตาเขาอ้อเลยฮะ
ๆได้ปิดตาเขาอ้อหลุดหลุดรั่วๆมา
โอ้ โอ้โหหลุดรั่วมา
แล้วก็แล้วเสือเสือครับเสือ
โอ้โห
เสือ
ครับ
ไม่รู้ไอ้หน้าโง่คนไหนไปฮะ
<laughs> ครับ
ลูกค้า
เอาเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนมและจังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวสนามพระของเราเลยครับท่าน
ผมด่าตัวเองนะ ครับผมครับ
เออ
ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆนะฮะอยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับหรือต่างอำเภอนะฮะ
เออ ครับ ครับ
นะ ถ้าว่างนะ หรือประชาชนก็นะครับถ้าถ้าดูดูข่าวนะฮะถ้าว่างก็มีพระเครื่องนะอยู่บนหิ้งนะท่านอยากเปลี่ยนเป็นเงินสด เชิญเอามาวางวางที่นี่นะมาขอแลกเปลี่ยนความรู้ด้านพระเครื่องได้โต๊ะฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายครับครับ
ครับแล้วแล้วศูนย์พระเครื่องของท่านประธานอยู่ตรงไหนฮะ
ทุกวันศุกร์จะมีไอ อยู่สี่แยกภูสตนาคราชครับ
อ๋อพบพบได้ทุกวันใช่ไหม
ทุกวันครับทุกวัน
ครับ
ครับผมครับ
มีทำมีกิจกรรมอะไรบ้างฮะที่ศูนย์พระเครื่องนั้น
กิจกรรมก็คือเช็คพระฟรีดูพระฟรีให้ครับครับนะครับแล้วก็อยากถามเกี่ยวกับความรู้ด้านพระเครื่องก็ก็ตอบได้ก็ตอบให้ครับครับไม่มีปัญหาครับครับผมครับ
ครับ ครับครับ ไม่ผิดหวังฮะ
ครับครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวนะครับขออนุญาต ในช่วงนี้เป็นฤดูการเลือกตั้งนะครับ
ฮะ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกนิวัฒน์นะครับนะที่ให้ที่พื้นที่บริเวณศาลหลักเมืองเนี่ยให้พวกเราพี่น้องชาวชมรมพระเครื่องหลักเมืองนครได้ทำมาหากินครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
ครับ
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
ฮะฮะฮะ
เบอร์หนึ่งครับผมเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง ขอบคุณครับ
ว่าเอาไว้ใช้
อย่าวางนะครับอย่าวางนะครับ
โอ้ยเก่าคักเนี่ยเนี่ย
ถ้าสองร้อย ถ้าล็อกสองร้อยเสร็จโจรเนี่ยเรื่องราคากันเลยเผื่อ
ราคาเหรอครับ
ท่านใดสนใจเผื่อ
องค์นี้นี่สองหน้านะครับ
แฟนเพจเขาสนใจครับ
ผมเปิดไว้ห้าร้อยห้าสิบพร้อมกรอบครับ
ห้าร้อยห้าสิบครับพร้อมกรอบครับ
ครับวางหน้า
รีบมานะครับรีบมานะครับ ท่านประธานมาแล้วครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
แน่
สามห้า
แน่
วันนี้มันเป็นมันเป็นพลาสติกดีกว่า
อ่า
เป็นเรซิน
นี่เขาเรียก
อ่าเลซิน
เรซิน
ผ้าไม้ก็มีนะครับท่านประธานผ้าไม้ก็มีนะครับสวัสดีครับป๋าครับ
แม่ ที่หลังก็พูดซะ หมดราคาเลยพลาสติก
ต้องตามมาชมนะครับมวยซุ่มนี่ต้องมีของดีอ่ะ
เพื่อนเพื่อนอุตส่าห์มาเอง
อุตส่าห์มาแอบโอ้ของดี
แท้ของแท้
อ่าของแท้ๆมาให้
เอาของแท้เอาเอาทานเนี่ยทานเนี่ยทานเนี่ย
ท่านผู้ชมมาชม อ่าเห็นไหมฮะคนสนใจ กำลังดูของแท้ๆกันอยู่ครับ
อ่า
หนึ่งสองสาม
อ่ามีสี่แม่มาแล้วไปโซ่ผู้สาวเนาะ
นี่ครับของแท้ๆในคอป๋าแกเนี่ย
ของแท้เนี่ย
เนี่ยหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ฟั่นทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เกือบหมด มาพันหนึ่งพันหนึ่ง
เกือบหมดโอ้โห
พันหนึ่งพันหนึ่ง พันหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งยังบ่ขายเลย
พันหนึ่งพันหนึ่งไม่เอากรอบหมื่นหนึ่งก็ยังไม่ขายครับ
เอ้ยที่ไปขาย บอกเขาเลย ให้มาซอยหมู่อันเหลือใจเสียเด้อนี่
ทั้งคอนี่คือหนึ่งพัน
บ่มีหยังได้ใส่ให้มาซอยหมู่
เออ
ปูจานนี่ก็มีนี่ไง
เหลือใจเสียเด้อนี่
ฮ่าฮ่าปู่จัน
ปูจานนี่ก็มี
คนนี้หยังมาเป็นจังซั่นเนี่ยนี่
ก็มีปู่จันก็มีครับ
เออ
โอ้ยพันหนึงเพิ่นใหญ่หลายเลยเขาจะขายเพิ่นนั่น
สีสันของ สีสันของสนามพระเครื่องหลักเมืองนครพนมครับ
เว้ ย
ใครมาดูของเก่าก็มาดูที่เนี่ยฮะ
อันนี้ คนชอบกันซื้อได้จังว่า
สนามนี้พระเป็นกองก็มีนะครับเป็นกองกองก็มีครับสนามนี้ เหรียญรูสตัง เหรียญโบราณ
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
โอ้โอ้โอ้สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
จ้างผู้เฒ่าให้ผู้เฒ่าอุ้มให้ เอาผมให้ร้อยหนึ่ง
ต้องเข้าตาแหละครับ ใช่ครับ
เรือที่มีราคาลงหมดครับ
โอ้ นี่ครับของจริงครับสนามจริงครับ ยกกันเป็นตู้ๆครับเซียนมานัดมานี่คือยกเท่านั้นนะครับ รอราคาครับ อยู่ในความเงียบอยู่ครับแปดพันครับยกตู้กันแปดพัน ต่อรองได้นะครับแปดพันก็ต่อรองได้นะครับ นี่เซียนมนัสกำลังไต่ตองอยู่ครับรอคำ ครับเลยครับตัวจริงเสียงจริงตอนนี้มาเป็นเซียนพระของสนามพระหลักเมืองนครพนมเราครับของของดีๆมีเยอะนะครับหลวงปู่กระพันก็มีเยอะฮะ รวมกระจุกกันอยู่แล้วครับ มีทีเด็ดอะไรมาไม่รู้ อาหารการกินเพียบนะครับสนามพระ ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะบรมก็มีไอติมแจกฟรีจากประธานหลังครับ